สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ผมได้นำพระสมเด็จวัดระฆังยุคปลายบล็อกพิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรนัย เนื้อปูนเปลือกหอยสุก แก่มวลสาร ที่เป็นผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมังผงตรีนิสิงเหแล้วก็ผงอิทธิเจนะครับ องค์นี้จะพิเศษหน่อยนะครับเพื่อนๆจะเป็นองค์ที่มีมวลสารที่เป็นดินเกล็ดโป่งดินเกล็ดป่าดินเกล็ดสระดินเกล็ดน้ำดินหลักเมือง คลุกเคล้าด้วยกันนะครับ แล้วยังมียังมีดิน ดินโป่งเหลืองแล้วก็หินศิราธิคุณหินแร่ทองด้วยนะครับองค์นี้ แล้วก็มีทั้งว่านร้อยแปด ที่เป็นเกสรดอกไม้ก็มี นะครับ แล้วก็มีเมล็ด กล้วยหอม เนื้อกล้วยป่า มีครบนะครับ แล้วก็บางจุดเราจะเห็นเป็นเยื่อไม้เยื่อดอกไม้นะครับ เพราะเป็นส่วนผสมของ ดอกพิกุลที่เจ้าพระคุณตากแห้งบดแล้วเอามาเป็นมวลสารก็มีนะครับองค์นี้ องค์นี้หลังปริแยกนะครับจะสวยนะครับองค์นี้แกร่ง แต่ดูภาพรวมองค์พระ ถ้า คนที่ชอบสมเด็จสวยๆงามๆ ก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจ นะครับบอกเลยองค์นี้เพราะองค์นี้ดูโดยส่วนตัวผมดูดูไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยงามโดยรูปทรงนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆมองดูนะครับนี่ ดูสวยงามเฉพาะคนที่อยู่ในสายอนุรักษ์ แต่ถ้าสายพุทธพาณิชย์นี่เขา เขาก็จะไม่มองเขาก็จะผ่าน แต่ถ้าสายอนุรักษ์ที่มีองค์ความรู้จับส่องสังเกตพลิกดู แล้วก็ตั้งสติมองด้วยโยนิโสมนสิการเนี่ย จะรู้สึกและสัมผัสได้นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่แก่มวลสารดังที่ผมบอกมา มากมาย เนื้อพระจึงออกแกร่งหนึกนุ่ม เนื้อพระจะไม่ค่อยเห็นรอยแตกล้าวลานด้านหน้า นะครับ เนื่องจากว่าองค์นี้จะดูลักษณะเป็น น้ำน้ำอ้อยที่เคี่ยวแล้วก็มาผสมกันไม่ให้พระแตกด้วยนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นสีของพระนะครับ สีของพระนี้จะออกเหมือนเหมือน แก่น้ำมันตังอิ้วเป็นบางส่วนแต่โดยเนื้อรวมขององค์พระนี้เป็นลักษณะชุบหรือว่าเอาน้ำอ้อยเคี่ยวนี้มาเป็นส่วนผสมบดเข้าไปอีกรอบ เพื่อที่จะให้พระนี้ดูแกร่งนะครับเป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลายจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆอองค์นี้จับเนี่ย ฉ่ำหนึกนุ่ม นะครับ ดูเส้นบังคับพิมพ์นะครับเนี่ย เส้นบังคับพิมพ์นี้ก็ก็ไม่ชัดเจนมาก และก็ไม่ไม่เลือนลานจนน่าสงสัย ลงตัวนะครับ มามาหยุดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงกลางระหว่างแขนตรงนี้ ส่วน เกศนี้ก็จดซุ้มองค์นี้จดซุ้มนะครับไม่ทะลุซุ้มจดซุ้ม พระพักก็เป็นวงรีเป็น เมล็ดพริกไทยเลยนะครับลำคอนี้ ลำคอเราเห็นเป็นลำเลยนะครับนี่ ตั้ง ตรง หน้าอกก็ผึ่งผาย แขนทั้งสองข้างนี้ทิ้งวางลงมาที่หน้าตักดูสวยงามนะครับเป็นลักษณะพิมพ์สุโขทัยพุทธศิลป์ สุโขทัยพิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับนี่เราจะเห็นลักษณะอย่างนี้ อย่างนี้สวยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปผมจะลงก็จะมีลักษณะอย่างนี้ มี มีเยอะนะครับผมจะดูลักษณะแขนเนี่ยที่ ที่ตรงกับปลายขาที่ทิ้งลงมานะครับนี่ แล้วลักษณะเนื้อผ้าตัวนี้ก็จะสโลไปหาเนื้อผ้าด้านในนะครับ อย่างนี้ดูนี่แกร่งนะครับเพื่อนๆเป็นหินอ่อนเลยนะครับองค์นี้ นะครับแล้วเราก็จะเห็น เป็นลักษณะเม็ดดำๆจุดดำๆเกิดขึ้นทั่วองค์พระเนี่ยเพื่อนๆที่ผมชี้ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็น เห็นลักษณะพระอย่างนี้อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่คอยติดตามผมตั้งแต่คลิปแรกมาเนี่ย ถ้าเราเห็นเนื้อพระที่ออกแปลกๆออกแปลกๆออกแบบมันแปลกตา อันดับแรกนี่ ถ้าเพื่อนๆมี ปัจจัยมีกำลังนี่จับไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะถูกจะแพง เอาเอาไว้ก่อน อันนี้ถ้าเป็นสายอนุรักษ์นะครับ เราไม่ได้หวังมาเพื่อที่จะเอามาปล่อยแล้วก็เอามาทำกำไรเราไม่ได้หวังอย่างนั้นเราหวังว่าเป็นพุทธคุณอยากศึกษาอย่างนี้ จับมาก่อน เพราะพระสมเด็จนี้มีเป็นร้อยๆพิมพ์ร้อยๆเนื้อหามวลสาร ที่เราไม่เคยเห็นเราก็อย่าคิดว่ามันจะไม่มีจริงนะครับเพื่อนๆมีจริงนะครับ ถ้าเราศึกษาครูบาอาจารย์อ่านตำรับตำราของครูบาอาจารย์ศึกษาใน YouTube ของครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นสายอนุรักษ์ศึกษาพระสมเด็จตามตำราตามหลักฐานที่อ้างอิงปรากฏในประวัติศาสตร์เนี่ย เราค่อนข้างจะแน่ใจว่า เป็นร้อยๆบล็อกพิมพ์ ร้อยๆเนื้อหาและมวลสารนะครับดังนั้นเราจับไว้ก่อน เราอย่าเพิ่ง บอกว่าไม่แท้เก๊ปลอมไม่ถึงยุคพระโรงงาน พระแท้นี่เราต้องมีส่วนประกอบหลายอย่างนะครับ ส่วนประกอบนี้ไม่ว่าจะเป็นมวลสารอายุเก่าธรรมชาติ สัมผัสเนื้อ หน้าหลังข้างบน ทุกอย่าง จะสำคัญหมด นะครับ เราเราอย่าเอาไปถามคนอื่นเราต้องถามใจตัวเราเองถ้าเราถ้าเรามีองค์ความรู้นะครับ ถ้าเรามีองค์ความรู้เราถามตัวเอง ศึกษา วิเคราะห์แยกแยะที่มาที่ไปของพระ ที่เราจับที่เราส่องอยู่ขณะนั้น พิมพ์ไหน มวลสารแบบไหนลักษณะการสร้างจะอยู่ในยุคใด ยุคโบราณยุคชาวบ้านยุคกลางยุคปลาย แต่ละยุค ความเป็นมาประวัติการสร้างพระแตกต่างกัน แต่ละมวลสารก็แตกต่างกัน เรา ต้องดูแบบอย่างนั้นถึงจะได้ เราจะเอาไปถามเอาไปให้คนอื่นชี้แนะ ไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆเราเสียสุขภาพจิต เราจะไม่ได้คำแนะนำที่ดีพอ ถ้าบุคคลนั้นเขาจะอยู่ใน สายพุทธพาณิชย์จบเลยนะครับข้อมูลเขาก็จะไปในส่วนที่เขาต้องการ นะครับ อันนี้จากประสบการณ์ของผมที่ผ่านมานะครับ แม้กระทั่ง พระ สมเด็จ ที่อยู่ในชมรมในสมาคม ที่ผมเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปก่อนๆยังออกใบรับประกันผ้าแท้ ทั้งที่ขัดความรู้สึก ขัดกับความเป็นจริงขัดกับธรรมชาติ ผมก็ยังงงอยู่ว่า คนที่มานั่งโต๊ะต่างๆส่องจับดูเขาเขาทำไปเพื่ออะไร ทั้งที่พระนั้น ไม่น่าจะเป็นพระ แท้ แต่เป็นพระเลียนแบบแต่ออกใบเซอร์ งงเลยนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ผมเจอประสบมากับตัวเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ใบเซอร์รับประกันผ้าแท้ใบหนึ่งก็หกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาทนะครับเพื่อนๆสำหรับการส่งพระเข้าไปดูเข้าไปส่องแล้วก็ออกใบเซอร์แล้วก็ให้กรรมการเขานั่งส่อง สมเด็จหนึ่งองค์เขาก็นั่งโต๊ะกันสองคน นะครับ แล้วก็ถ้าแท้ก็ออกใบเซอร์ใบรับประกันให้ หกร้อยบาท ผมได้มาแล้วนะครับ แต่พระองค์นี้ ที่ผมได้ใบเซอร์มานั้น มันขัดใจผมนะครับ ส่วนตัวผมนี่ผม ไม่ให้ผ่านนะครับ แต่ที่ผมถือไปองค์นั้นผมก็อยากจะไปปรึกษาครูบาอาจารย์ใน ชมรม ว่าลักษณะอย่างนี้ท่าทางอย่างนี้แบบนี้ ใช่หรือไม่ใช่ผ่านหรือไม่ผ่าน ขอคำปรึกษาแนะนำ ปรากฏว่า ผู้จัด บอกว่า ผ่านสวย ส่งเข้าไป ประกวดเลย ผมก็ได้มาแล้วก็ส่งเข้าประกวด แล้วก็ ประกวดนั้นก็ได้ใบรับรองพระแท้ ด้วย แต่ถ้ารับรองอย่างเดียวก็สี่ร้อยแต่ถ้าส่งเข้าประกวดด้วยบวกทั้ง ค่า ใบซื้อค่าส่งเข้าประกวด เป็นแพ็กเกจพิเศษหกร้อยบาท อ่า โอเคส่งเข้าประกวดด้วย แล้วก็ ออกใบ รับรองด้วยหกร้อยบาทก็ถือว่าไม่แพงเผลอๆติดรางวัลที่หนึ่งนี้ ถือว่าแจ็คพอตเลย คิดแบบนั้นนะครับ ปรากฏว่าองค์นั้น ตรวจทั้งสองคนนะครับกรรมการนั่งโต๊ะพระสมเด็จ เขาให้ผ่านทั้งสองคนนะครับเป็น เป็นพระแท้ แต่ผมมาส่องมาจับมาสัมผัสมาศึกษาข้อมูลจริงๆแล้วผมว่าองค์นี้ไม่ผ่านองค์ที่ผมได้รับใบประกันมา ว่าเป็นพระแท้องค์นั้นนะครับ นี่คือลักษณะของชมรม ชมรมหนึ่งนะครับ ก็ ก็ว่ากันไปก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆเป็นครูบาอาจารย์คนรู้จักกัน เรา วัตถุประสงค์เราก็รู้อยู่ว่าเป็นยังไงนะครับ ถือว่าได้ความรู้ ได้ประสบการณ์นะครับ อย่างองค์นี้นะครับนี่เราจะเห็น ชัดมากเลยนะครับนี่ฐานแรก อย่างนี้ส่วนตัวผมนี่ แท้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นครูบาอาจารย์สมมติถ้าส่งเข้าประกวด ถ้าหากเขาจะว่ายังไง ถ้าผมเห็นผมดูผมส่องระดับนี้เป็นพระแท้แล้วเนี่ย กรรมการสองท่านที่ผมเล่ามาเมื่อกี้เนี่ย แน่นอนครับองค์นี้ให้ผ่าน ให้เป็นพระแท้แน่นอน นะครับ เพราะลักษณะอย่างนี้ สวยทั้งธรรมชาติทั้งมวลสารทั้งที่มาที่ไป ดูงามมากนะครับนี่ดูฐานสิงห์นะครับนี่ คมขวานเลยนะครับเนี่ยฐานรองสิงห์นี่ก็สวยงาม ลักษณะมี ก้อนผงพุทธคุณอยู่ด้วยนะครับนี่ที่หน้าอก แล้วก็เนื้อเนื้อซุ้มระฆังนี่เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย มีลักษณะเป็น ผงพุทธคุณผงมหาราชขึ้นเต็มรอบ ซุ้มระฆังเลยนะครับเนี่ย เป็นเม็ดเล็กๆนะครับนี่ มีทั้งดินโป่งเหลืองด้วยนะครับ หินศิลาธิคุณก็มีนะครับองค์นี้ เมื่อเราดูด้านหน้าแล้ว เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับว่าด้านหลังท่านจะเป็นยังไงครับ ความสวยงามเพื่อนๆดูนะครับนี่นี่คือด้านหลังนะครับ หลังปีแยกอีกนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ยนี่คือหิน หินศิลาธิคุณนะครับในตำนาน หินศิลาธิคุณนะครับแกะออกจากบล็อกพิมพ์ปาด วาง เนี่ยเพื่อนๆดูหินศิลาธิคุณนะครับนี่ แล้วก็มีดินโป่งเหลืองนะครับนี่เนี่ยดินโป่งเหลืองนะครับนี่ ดินโป่งเหลือง นี่ก้อนผงพุทธคุณนะครับนี่ ลักษณะอย่างนี้ ถ้าลักษณะอย่างนี้ ถ้าเลียนแบบผมผมมีนะครับเคยเห็น อ องค์เลียนแบบอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะนำนำองค์เลียนแบบมาให้ดูนะครับ เลียนแบบหลังอย่างนี้เลยแต่เขาดูแข็งกระด้าง ดูเป็นเป็นกาวเรซินเลยนะครับ อันนี้ดูไม่ใช่เป็นกาวเรซินทุกอย่างดูเป็นเป็นเนื้อมวลสารที่ผมได้กล่าวมาเมื่อกี้นี้นะครับนี่คือด้านหลังนะครับ เรามาดูด้านข้างกันนะครับ เพื่อนๆดูด้านข้างนะครับนี่ เป็นธรรมชาตินะครับลักษณะข้างเรียบนะครับ แกะออกจากบล็อกพิมพ์วางนะครับนี่ ข้างเรียบนะครับนี่ ดูทุกข้างเลยนะครับนี่ หลุมเทพนี้ชัดเจนนะครับ อย่างนี้เลียนแบบไม่ได้นะครับนี่ ให้กาลเวลาร้อยเจ็ดสิบปี เนี่ยเราจะเห็นเม็ดดำเม็ดแดงผุดขึ้น ลักษณะคราบแคลไซต์ในหลุมเทพก็มีปะปายนะครับ เราดูทุกข้างแล้วเรามาดูด้านหน้ากันนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูแล้วชมแล้วตัดสินใจเองนะครับองค์นี้ ดูลักษณะเนื้อแล้วเป็นยังไงนะครับเรียกว่าอัตตหิอัตโนนาโถ โยนิโสมนสิการนะครับ เพื่อนๆดูแล้วชมแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่ส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ